สวัสดีครอบครัวบันเทิงค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญของเราครับสองพระนางจากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับหมอวัดกับคุณนุช อยู่กับเราครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ๊ะเช้านี้ผมเป็นอะไรเสียงแหบตลอด <coughs> โอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นละครที่แฟนๆเนี่ยก็ติดตามกัน
ถูกต้อง
ชื่นชอบไปไหนมาไหนคนเรียกหมอวัดหมอวัดตลอดเลย
คุณเรียกคุณหมอครับ
ค่ะ
คุณหมอ
คุณหมอช่วยรักษานี่รักษานู่นไม่เกี่ยวกับโรคไตก็บอกให้รักษาผมบอกผมรักษาไม่ได้ครับผมรู้แค่โรคไตเฉยๆครับ
อ๋อไปไหนมาไหนคนเรียกหมอกันหมดแล้วนะฮะ
แต่ก็โอเคครับก็ดีที่คนเรียกคุณหมอครับผม
เออ
ดีกว่าเรียกหมา เพราะตอนแรกเขาเรียกผมว่าหมาวัดครับตอนต้นก็ดีที่ไม่มีใครจำหมามาเรียก
ฮะ
ช่วงสั้นๆช่วงสั้น
หมอดีกว่าครับผม
นี่เป็นการร่วมงานครั้งแรกของคุณสองคน
ๆครั้งแรกเลยอะค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพอรู้ว่าจะได้ร่วมงานกันถาม
สักหน่อย
จริงๆแล้วหนูอยากเล่นกับเจมาอยู่แล้วนะคะคือมีคนเคยถามว่าอยากเล่นละครกับใครเรื่องต่อไปเนี่ยก็บอกเลยค่ะว่าอยากเล่นกับเจมา
ครับ
แล้วก็ความฝันก็ถือว่าเป็นจริง
ครับ
เพราะว่าพี่แอนก็ติดต่อให้เล่นเลยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากเล่นกับเด็กใหม่บ้าง
อ๋อ
อยากเล่นกับคนที่อายุเด็กกว่าบ้าง
นิดนึงเด็กกว่านิด
ฮะ
ไม่อยากรู้สึก
เดียวเอง
เออ
แก่ค่ะ
เจมส์นะครับพอ
ครับ
ค่ะ
รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับคิมเบอร์ลี่
ดีใจมากครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในนางเอกที่พอผมตอนที่ผมกลับมาจากฮ่องกงแล้วผมได้ดูละครช่วงยุคนั้นคือสี่หัวใจแห่งคุณเขา
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาเป็นนางเอกเรื่องแรกเป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเราก็ชอบเขามากแล้วพอได้ร่วมงานกันบ้างแล้วก็แต่ไม่คิดว่าเราจะได้เล่นละครกับเขาเร็วขนาดนี้ครับ
ครับ ครับ
เรื่องที่3ก็ได้เล่นกับคิมเบอร์ลี่แล้วก็ดีใจมากครับผม
ตอนนี้ก็ออกอากาศไปได้ประมาณ7 ตอนละ
ถูกต้อง
กระแสตอบรับก็ดีมากๆเลย
ถูกต้องคือเรียกว่าสาวๆเนี่ยฟินหาหมอวัดหมอวัด <laughs> ไว้ดูด้วยนะหมอนะพี่ไว้ไม่ได้พูดผิดนะหมอ
ฮะ
หมอ
วัดหมอวัด
ฮะ
ฟินหาเพราะว่าคือเรื่องราวเนี่ยเขาเป็นผู้ชายในฝันเลยอะว่าง่าย ๆนะคะ
ฮะ
คือเหมือนกับเป็นคุณหมอที่ เซอร์อะอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อ
แล้วก็คือมันมีความเท่ด้วย แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจรักนางเอกด้วย แต่ทุกอย่างมันต้องแบบเก็บซ่อนลึกขณะที่ตัวนางเอกเองเขาเป็นคน
อืม
perfect
โอ้โห
อืม
เขา
นี่ดูจริง
ใช่ไหมใช่ไหม
ว้าวโค้ชคุณเล่าเป็นฉากๆเลย
อิ นนี่ดูไปตอนเดียวนะ เดี๋ยวต้องไปดูเพิ่มเติม
แค่ตอนเดียวนะครับเนี่ย
ไอ้ที่เล่านี่ยังไม่ได้เผลอ spoil ไปใช่ไหมยังไม่ได้เล่าข้ามพล็อตไปนะ
ไม่
ยังครับยัง
คือเขาเป็นผู้หญิง perfect แล้วเขามาเจอกันสองคนมันมีเรื่องของเงิน60 ล้านที่ทางฝั่งนี้เขาเป็นหนี้ด้วยไง
ใช่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่องมันก็เลยสนุกเข้มข้นค่ะ
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเนี่ยเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าครับดัดแปลงจากบทภาพยนตร์เรื่องสามีเงินผ่อนของคุณกรุงยอฉัตรนะครับเคยสร้างเป็นละครมาแล้ว1ครั้งครับในปี 2544 ยุคนั้นเป็นยุคของคุณจอยศิริลักษณ์แล้วก็คุณพลตันทเสถียรต้องเรียกว่าเชฟพลแล้วนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ผ่านมา 15 ปีผู้จัดคุณแอน ทองประสมนำกลับมาสร้างอีกครั้งแล้วก็ได้สองท่านนี้มาร่วมงานกันนะฮะตอนนี้เรื่องราวสับสนอลหม่านมากคนดูก็เริ่มงงเอ๊ะตกลงจะเกลียดกันจะรักกันจะยังไงเดาทางไม่ถูกเลยฮะคุณหมอฮะ
ครับ ใช่เพราะเพิ่งแต่งงานกันไปครับอาทิตย์ที่ผ่านไปเพิ่งแต่งงานแล้วก็เขาก็ยังมีเขาเรียกว่า
ครับ
เขาก็ยังระแวงเราอยู่ว่าเอ๊ะเรามาคือ
ยังถือตัวอยู่
อืม
ฮะ
เราจะมาแต่งงานเพื่อที่จะแบบใช้หนี้คือเราพูดง่ายคือแบบขายตัวใช้หนี้ครับเขายังระแวงเขายังไม่เชื่อว่าเรารักเขาจริงๆครับผมแต่ด้วยระยะเวลากับเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างของคืนนี้
เออ
เขาถึงจะค่อยเห็นครับผม
นั่นไงนะฮะ
เดี๋ยวคืนนี้จะรู้ใช่ไหมคะ
พูดถึงบทบาทที่คุณคิมเบอร์ลี่ได้รับนะฮะเป็นออกแนวเอาใจขี้แกล้งขี้อวดชอบแข่งขันกับนางร้ายนี่บทลักษณะนี้ถนัดเลย
พูดบ้าง ถนัดเลยครับผมพูดบ้าง
ค่ะ
ระบายเลย
เร็วพูดเร็ว
บทเอก
แข่งกับนางร้ายอ่ะ
character นางเอกในเรื่องนี้
จริงๆแล้วเป็นแค่ character ที่ถูกสร้างขึ้นมาค่ะพี่แอนคือค่อนข้างที่จะละเอียดมากกับ
ครับ
character ตัวนี้ค่ะก็เลยทำให้คนมันใจอยู่
ครับ
ช่วงแรกๆค่ะแต่ว่าหลังจากคืนนี้กับพรุ่งนี้ไปแล้วก็จะเริ่มเห็นความอ่อนของผู้หญิงคนนี้บ้างแล้วเพราะว่าจะแพ้ทางกับความรักตลอด
<laughs>
ค่ะ
ส่วนคุณหมอเนี่ยเห็นว่าคุณทำการบ้านเกี่ยวกับการเป็นหมอ
ใช่ครับ
วิธีการคุณคืออะไรฮะ
คือต่อก่อนที่จะเล่นละครเรื่องนี้ครับเราก็ เหมือนไปหาอาจารย์หมอท่านหนึ่งเพราะเราเป็นอาจารย์หมอใช่ไหมในเรื่องเราไปหาอาจารย์หมอที่อายุใกล้เคียงมีนิสัยคล้ายๆกับหมอศตวรรษแล้วก็ทำงานทั้งโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนคือไปหมดทุกที่เลยครับแล้วไปดูวิธีการทำงานของเขาว่าหมอปัจจุบันน่ะที่ไม่ใช่หมอในละครนะครับหมอปัจจุบันเขา
ครับ ครับผม ครับ ครับ หมอจริงๆ
หมอจริงๆเขา
อืม
ทำยังไงเวลาเขาเดินเขาช้าหรือเขาเร็วเขาละเอียดหรือเขาแบบสบายๆพูดเร็วพูดช้าประมาณนี้ครับคือเราไปดูวิธีการที่ คนที่เป็นอาจารย์หมอจริงๆอ่ะที่เขาทำงานครับผมเพื่อที่ว่าจะได้มาใช้ในละครได้
ดีนะฮะถือว่าเป็นนักแสดงคุณภาพนะทำการบ้านกันละเอียดเลยทีเดียวก็เลยได้
ค่ะ
อย่างที่เห็นกัน
ใช่
สนุกสนานแล้วก็สมจริงสมจังนะฮะ
ใช่ ดีเลยค่ะ
อีกคนที่ต้องพูดถึงฮะก็คือนางร้ายฮะคุณโสมิกาในเรื่องก็คือคุณน้ำชาชีรณัฐบอกเลยว่าเธอได้เล่นได้ยียวนกวนประสาทมาก
อันนี้ก็สุดยอด
วันนี้คุณน้ำชาอาจจะตื่นเช้าไม่ไหวหรือติดงานนะฮะพูดถึงการร่วมงานคุณน้ำชาหน่อยฮะ
จริงๆแล้วความจริงเนี่ยตัวเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มุ้งมิ้งชอบดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ในเรื่องเนี้ยคือเล่นแบบร้ายมากแล้วก็ยิ่งต่อไปเนี่ยจะยิ่งร้ายแล้วก็เหมือนแอบจิตด้วยเนาะเรื่องเนี้ยคือต้องทำร้ายเราเยอะมาก
คือด้วยความที่เขาแบบ เป็น character ของเขาคือต้องการเอาชนะทุกอย่างทุกอย่างที่เขาอยากได้เขาต้องได้ พอเขาไม่ได้เขาก็เริ่มเหมือนแบบจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันได้จนบางทีมันล้ำเส้นความถูกต้องไปครับ
อืมอีกคนนึงที่อยากพูดถึง
อีกคนหนึ่ง ใครครับ
คุณอาไงใช่ไหม
คุณป๊อป Thakoon
ใช่ที่เล่นเป็นคุณอาเอ้ยอันนี้ก็ฟินนะเพราะว่าเขาก็เป็นคนดีมากเลยไงแล้วเขาก็รักนางเอก
ค่ะ
ไอ้แฟนละครคุณเป็นแฟนละคร
มากค่ะ
คุณป๊อป Thakoon เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะให้น้องคิมเล่าหน่อย
อันนี้ จริงๆก็จะมีแฮชแท็กด้วยนะคุณอาหัวงูค่ะ
อ๋อแฮชแท็ก
คุณอาของโง
เพราะว่าหลงรักหลานสาวตัวเองจริงๆแล้วตัวหลานเนี่ยปลื้มอาชญาเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าเป็นแบบตัวอย่าง
นี้นะ ค่ะ
ของสามีในอนาคตของเราคือต้องดีกว่าอาชญาใช่เพราะว่าเรื่องการงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสุภาพบุรุษอะไรทุกอย่างคือดีหมดเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบคิดว่าการที่เราชื่นชมเขาอะไรเงี้ยเป็นการที่เราชอบเขาแล้วเขาคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของ
อืม อยากได้แบบนี้ ปู่
ใช่ของปู่อะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมีปมในใจและคิดว่าแบบฉันไม่ใช่ลูกไงฉันก็รักเธอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องราวซับซ้อน
อืม ก็ซับซ้อน
นะฮะ
ค่ะ
วุ่นวายอะ
ส่วนสำคัญของละครเรื่องนี้ก็คือเพลงประกอบละคร
ถูกต้องค่ะ
นะครับวันนี้เรามีมาฝากกันด้วยฮะนักร้องอยู่กับเราครับคุณว่านวันวานครับมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมเมื่อกี้อยู่ในห้องแต่งตัวเดียวกันยังไม่ได้คุยกันเห็นเธอเซ็นแผ่นนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการแจกของเกิดขึ้นคุณผู้ชมติดตามเลยฮะคุณว่านวันวาน
ค่ะ
ชื่อนี้คุณได้แต่ใดมาแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าฮะ
ก็จริงๆแล้วคือชื่อว่านว่านค่ะคือแม่เรียกว่านเพราะว่าแม่บอกว่าว่านเดียวเนี่ยไม่หันก็ต้องเรียกว่านสองครั้งแต่เขาด้วยความ
ฮะ
อ๋อ
ว่าเห็นว่ามีนักร้องชื่อว่านแล้วเขาเลยคิดว่าเอ๊ะเป็นว่านไหนดีนะก็เลยเป็นวันวานเพราะว่าวันวานนี่คือถ้าเป็นเรื่องที่ดีก็จะมีแต่คนจำกันถือว่าเราเป็นเรื่องดีๆที่คนจะจำละกัน
ฮะ อ๋อ
นี่ เขามีกิมมิค
ที่มาของชื่อเธอซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกิน
ค่ะ
ถ้าจำกันได้นะฮะใน The Voice Season 4 ครับเธอก็เป็นสาวสวยเสียงทรงพลังอีกคนหนึ่งนะฮะล่าสุดก็มาร้องเพลงประกอบละครให้กับช่อง
ถูกต้อง
3 เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
เพราะว่าเหมือน ไม่เคยได้ร้องเพลงแบบจริงจังแบบว่าต้องมาออกอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับและเพลงประกอบละครในเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า
แพ้หัวใจตัวเองค่ะ
เนื้อหาของเพลงประมาณไหนครับ
ก็คือเหมือนเป็นพูดแทนนางเอกอะค่ะว่าเหมือนเราต้องห้ามใจตัวเองว่าแบบเราจะต้องไม่ตกหลุมรักคนที่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่ว่าสุดท้ายก็
อืม แพ้
เหมือนจะทำไม่ได้เราก็เลยแพ้อะไรอย่างนี้
เพลงละครมาเนี่ยวงโครมระยะต้องพร้อมเลยทีเดียว
วงแชนเดเลียค่ะพี่แชนเดเลีย
นั่นแหละฮะ คุณสรยุทธ์ตั้งให้ชื่อวงโครมระยะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ฟังเพลงนี้สดๆกันนะฮะนั่นคือเพลงที่มีชื่อว่า
แพ้หัวใจตัวเองค่ะ
จัดมาเลยฮะ
ค่ะ ยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้แหละ
อย่าใกล้กันเลยจะได้ไหม อย่าให้ใจมากกว่านี้ อย่าให้ฉันต้องรู้สึกดี กับคนที่ไม่ควรรักกัน อย่าใช้ความดีมาต่อรองไม่ต้องทำดีกับฉัน ไม่อยากให้ความผูกพัน อย่าให้ฉันต้องรักเธอเลยยิ่งไกลมากเท่าไร ก็ยิ่งต้องเจ็บเพราะหัวใจมันหวั่นไหว ยิ่งเธอดีมากเท่าไรยิ่งรู้สึกผิดเท่านั้น เห็นใจกันบ้างไหม ต้องแพ้หัวใจตัวเองทุกทีที่เรา อยู่ใกล้กัน ต้องแพ้แววตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามา ละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะไม่มี วันไหนที่เธอเป็นของเรา อย่าให้กำแพงระหว่างเรา ต้องพังทลายได้ไหม เก็บความรักเธอคืนกลับไป อย่าวางไว้ที่หัวใจเลยยิ่งไกลมากเท่าไร ก็ยิ่งเจ็บเพราะหัวใจมันหวั่นไหว ยิ่งเธอดีมากเท่าไรยิ่งรู้สึกผิดเท่านั้น เห็นใจกันบ้างไหม ต้องแพ้หัวใจตัวเองทุกทีที่เรา อยู่ใกล้กัน ต้องแพ้แววตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามาละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะไม่มี วันไหนที่เราจะได้ลงเอย เจ็บที่ต้องทน ฝืนใจ ไม่ให้รักเธอมากกว่านี้ ต้องแพ้หัวใจตัวเองทุกทีที่เรา อยู่ใกล้กัน ต้องแพ้แววตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามาละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะไม่มี วันไหนที่เธอเป็นของเรา เพราะไม่มี ทางไหนที่เรา จะรักกันเลย
นักร้องนะฮะ
ใช่ค่ะ ให้เขาฝากกับมาที่สองคนอ๋อเรามีซีดีด้วย
ว้าว เย้
เย้เชิญเลยค่ะ
โอ้โห
เสียงดีมาก
ต้องชมพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เลยนะฮะ
เป็นไงคะ
ว่ามอบงานได้ถูกคนจริงๆ
ค่ะ
มาถึงตรงนี้นะฮะ ฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยครับ ที่ติดตามละครแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของคุณครับ
ก็ตอนนี้นะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ถ้าใครยังอยากติดตามต่อแล้วก็อยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็รอพบกับ Channel 3 Soundtrack นะคะ ซึ่งจะมีเพลงแพ้หัวใจตัวเองอยู่ใน แผ่นนั้นด้วย
นี่อยู่ในมือค่ะค่ะ
นั่นแหละฮะและแน่นอนนะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะ ของดีต้องมีแจกนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เรามีอัลบั้ม Channel 3 Soundtrack Volume 10 มาแจกแฟนๆเลยฮะเพิ่งวางแผงกันเลยทีเดียวชุดนี้มีเพลงประกอบละครมากมายนะครับวัยแสบสแรกขาดนางทาสบุษบาเร่ฝันแล้วก็มีเพลงประกอบละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษด้วยนะฮะ
ครับ
วันนี้เรามีมาแจกด้วยกัน5รางวัลฮะให้โทรศัพท์เข้ามาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถามคำถามเลยค่ะนะเน็ก
เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ
026835010
เราจะถามว่าอะไรกันดีฮะ
ถามว่าอะไรดีคะ
ถามว่าอะไรดีฮะ
อ้าวเอางี้ละกันพระเอกกับนางเอกเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเนี่ยชื่อเต็มนะเอาชื่อจริงไม่เอาชื่อเล่นนะเขาชื่ออะไรกับชื่ออะไร
ฮะ พระเอกชื่ออะไรนางเอกชื่ออะไร
เอาชื่อจริงนะ
คนขับรถตู้กองชื่ออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความยากอะไรไหมฮะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากถ้าเป็นแฟนพี่ไบร์ทยังจำได้เลย
หรือเอาแค่พระเอกนางเอกก็พอ พระเอกนางเอก เพราะว่าปกติจะเรียกสั้นๆแต่ชื่อเต็ม
มอวัดกับนุช ชื่อจริงๆเขาชื่ออะไร
จริงๆในละครใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อ๋อ
มี5รางวัลนะฮะรีบโทรกันเลยทีเดียวเอาละฮะก็อย่างที่บอกก็คือว่านี่เป็นละครที่คุณผู้ชมก็กำลังสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
ฟินกันเลยทีเดียว
ต้อง
พูดอะไรกับแฟนๆหน่อยสิครับติดตามกันมาตอนนี้
ก็จริงๆ ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องที่สามของผมนะครับแล้วก็เป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกด้วยผมเองก็ตื่นเต้นมากที่ได้
ครับ
คู่กับคิมครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนติดตามต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าละครเรื่องนี้จะเข้มข้นไปเรื่อยๆจนพลิกไป อีกหลายแบบเลยครับผมเพราะฉะนั้นดูไปก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป
ครับผม
ละครที่น้องเจมส์พูดว่านี่คือละครปัจจุบันของน้องเจมส์ปกติเขาเล่นแต่ย้อนยุคไงพีเรียดมีอะไรบ้างนะสุภาพบุรุษจุฑา
ฮะ
จุฑาเทพกับคาบดินครับผม
เทพใช่ไหมคะแล้วก็ข้าบดินทร์คือย้อนยุคหมดเลยไหมอันนี้คือเรื่องในปัจจุบันค่ะที่เล่นแบบ
ครับ
อ๋
เป็นคนปัจจุบัน
ไม่เป็นคนแบบ
อ
อยู่ในยุคนี้ครับเล็กงงไง
ฮะ อ๋อปกติ
อะไร
ย้อนเวลาตลอดปกติย้อนเวลาตลอดฮะ
น้องคิมล่ะคะ
แต่ก็คืนนี้นะคะแล้วก็คืนพรุ่งนี้ก็จะแซ่บแน่นอนนะคะแล้วก็ ในตอนต่อไปเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะก็อยากจะให้ฝากถึง character ของทุกๆตัวแล้วก็ ทีมงานก็ตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็ feedback ก็ออกมาเกินคาดจริงๆค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกันแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
โค้ชฮะผมตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่ง
ว่าอะไรคะ
หลายคนฝากผมมาถามโค้ชฮะว่าลำพังงานผู้ประกาศข่าวอย่างเดียวอาจจะไม่พอกินฮะ
ว่า ค่ะทำไมคะ
เคยคิดอยากจะกระโดดไปงานแสดงบ้างไหมฮะ
ไม่ค่ะทำไม่ได้ค่ะ
เอาอย่างนี้อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ให้ลองคิมฮะสมมติว่าวันนี้คุณเป็นผู้ประกาศเรื่องเล่าเช้านี้อยู่ตรงนี้นะคุณถือสคริปต์ข่าวไว้โอเคนี่เป็นนางเอก
อะไรกันคะเนี่ย
อันนี้คือคุณนุชใช่ไหมครับผม
คุณนุชนะฮะ
ครับผม
ลองดู
นะคะ
ลองแบบว่าเป็นซีนหวานๆลองดูเผื่อผู้จ้างผู้จัดเห็นนะฮะ
ได้ พุ่มกับคือนั่นเอง
หน้าเน็กเลยฮะ
โอเคครับ
ตอนนี้เป็นฉากที่สมมติเราจะสมมติฉากไหนยังไงดี
ฉากแต่งงานแล้วกัน
ฉากแต่งงาน
โอ้โห
ที่ฉายไปแล้วใช่ไหม
ที่ฉายไปแล้วด้วยครับผม
โอเค
โอเค
ค่ะ
เป็นฉาก ยังไม่พูดดีกว่าให้
โอเคเป็นฉากแต่งงาน
ยังไงอ่ะ
สมมุตินะสมมติโอเค5 4 3 2โป๊ะ
คุณ ผมขอนะ
ขออะไรคะ
ก็ พิสูจน์ความรักไง
เดี๋ยวนะอย่างนี้เลยนะอย่างนี้นะ
จริงๆในละครเป็นอย่างนี้
ตอนนี้เดี๋ยวนะฮะตอนนี้พี่มือเป็นโนที่บ้านตอนนี้ขึ้นเลยฮะ ผมย้ำว่าอันนี้เป็นการแสดงล้วนๆโอ้โหพระเอกนี่ก็เล่นถึงนะฮะโน้มคอเลย
น้องเจมส์ ใช่โอ้ลูกกระตาแบบส่องมาแบบพลัง
โค้ชผม ลักษณะเหมือนป่วยกระทันหัน
อยากเป็นพระเอกบ้างไหมคะนี่ค่ะนางเอกรออยู่
เดี๋ยว ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
เริ่มเลยค่ะ
โอ้โห
วันนี้ขอบคุณมากเลย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ครับผม
นะคะฝากติดตามละคร
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ด้วยขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณมากครับ
มากค่ะ
ับขอบคุณ
ขอบคุณน้องว่านด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ตกลงไหวไหมฮะโค้ชเข้าพระเข้านาง
เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะดีสุดแล้วกันนะคะทั้งหมดคือเรื่องเล่าเช้านี้ประจำวันนี้นะคะฝากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ